รายงานผลการปฏิบัติราชการ เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ สอง รอบ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางเดือนเพ็ญ ค้ำชู ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนครก โรงเรียนบ้านโพนครก มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนตามจุดมุ่งหมาย สอนคนดี มีคุณธรรม โดยจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาให้สอดคล้องนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจ มีความทันสมัยและตรงตามความต้องการของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย เรื่องกลยุทธ์การพัฒนาสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข วิธีการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว โดยมีการดำเนินงาน ห้า มาตรการ กลยุทธ์ สี่ ต้อง สอง ไม่ ห้า มาตรการป้องกัน หนึ่ง มาตรการป้องกัน สร้างความตระหนัก ปลุกจิตสำนึกไม่ให้นักเรียนไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด สอง มาตรการการค้นหา ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพนครก ตรวจปัสสาวะนักเรียน สาม มาตรการรักษาโรงเรียนจัดระบบส่งต่อกลุ่มเสพ กลุ่มติดเข้าสู่การบำบัดรักษา สี่ มาตรการเฝ้าระวัง โรงเรียนดำเนินการจัดให้มีห้องเรียนสีขาว นักเรียนแกนนำ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จากโมเดล I Love โพนครก ห้า มาตรการบริหารจัดการโรงเรียน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานกำกับ ติดตาม ประเมินผล สรุปรายงาน และประสานงานกับทุกภาคส่วน กลยุทธ์ สี่ ต้อง หนึ่ง โรงเรียนต้องมีการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สอง โรงเรียนต้องมีแผนงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สาม โรงเรียนต้องมีระบบข้อมูลการดำเนินงาน สี่ โรงเรียนต้องมีเครือข่ายการทำงาน กลยุทธ์ สอง ไม่มี หนึ่ง โรงเรียนไม่ปกปิดข้อมูล สอง โรงเรียนไม่ผลักปัญหาไม่ไล่นักเรียนออก ผลการดำเนินงาน หนึ่ง โรงเรียนบ้านโพนครกได้ร่วมกิจกรรมตามโครงการสถานศึกษาสีขาว สอง โรงเรียนบ้านโพนครก มีห้องเรียนสีขาวจำนวน หก ห้อง สาม นักเรียนโรงเรียนบ้านโพนครก ไม่มีนักเรียนกลุ่มเสพ กลุ่มติดและกลุ่มค้ายาเสพติด สี่ โรงเรียนบ้านโพนครก ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวดีเด่น ระดับเงิน ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ